สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาอยากบอกอะไรกับคุณตอนนี้ เขาคิดดีแล้ว เขาคิดทบทวน สิ่งต่างๆที่ผ่านมา แล้วเขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาเสียใจนะ เขาขอโทษนะ ที่เขาดูแลคุณไม่ดี เขาเห็นแก่ตัว เขาไม่แฟร์กับคุณ ทั้งๆที่คุณดีกับเขา แต่เขากลับดี กับคุณไม่เท่าที่คุณให้เขา เขามักจะเป็นฝ่ายรับจากคุณอยู่เสมอ แต่เขาไม่เคยทำอะไรดีๆ หรือว่า ทำไม่มากพออะ และที่ เขา ดึงคุณเข้ามา ในความสัมพันธ์เข้าไปยุ่งกับคุณ ทั้งๆที่ ตัวเขาเอง อาจจะมีคนอื่นอยู่แล้ว ตัวเขาเอง ไม่ได้เป็นคนโสด ไม่ได้มีอิสระ ตัวเขาเองมีพันธะอยู่แล้ว แต่เขาไปจีบคุณหรือเข้าหาคุณทำให้คุณรู้สึกรักเขาทำให้คุณสนใจเขา มันเป็นการเริ่มต้นที่ผิดที่ผิดทาง เป็นความสัมพันธ์ที่ มันไม่ควรจะเริ่มแบบนั้นน่ะ เขาอาจจะ มีปัญหากับคู่ของเขาอยู่ในตอนนั้น แต่มันยังไม่เลิก ยังไม่เด็ดขาด แต่เขากระโจนเข้าไปหาคุณก่อน เขาดึงคุณเข้ามาก่อน แทนที่จะไปเคลียร์เรื่องของตัวเองให้เรียบร้อย แต่ทีนี้พอผ่านไปกลายเป็นว่าเคลียร์ไม่ลง เคลียร์ไม่จบ กับฝั่งนั้นก็ยังไม่จบ และก็มีคุณเข้ามา คุณก็เลยต้องกลายเป็นมือที่สาม กลายเป็นคนในความลับ กลายเป็นอะไรที่เปิดเผยไม่ได้ ไม่สามารถเริ่มต้นความสัมพันธ์ได้แบบจริงจัง ตอนนี้เขารู้สึกไม่อยากจะทำอะไรเลย เพราะเขาไม่มีความกล้าพอที่จะทำอะไรทั้งนั้นในตอนนี้ ไม่มีความกล้าที่จะ เลิกกับอีกคนนึง ไม่มีความกล้าที่จะเลิกกับคุณ และยังไม่ได้คำตอบ ว่าเขาต้องการอะไร หรือเขาจะเลือกใคร หรือเขาจะทำยังไง ตอนนี้เขาอยากอยู่เฉยๆ อยากพัก ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากอะไรกับใครมากมายนัก คือเอาจริงๆนะ มันไม่ใช่ว่าเขาอยากพักอยากอะไรหรอก แต่มันเป็นอาการแบบเบื่อหน่าย เป็นอาการเหนื่อย เป็นอาการเบื่อ เป็นอาการขี้เกียจอะไรแบบนี้ค่ะ ขี้เกียจคุย ขี้เกียจอธิบาย สมมุติว่า คุณต้องการคำตอบจากเขาว่า เรื่องของคุณกับเขาอ่ะ จะเอายังไง คุณจะเลิกกับ เขาจะเลิกกับอีกคนนึงเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่จะมาคบกับคุณจริงจังกับคุณ เนี่ย เขาให้คำตอบอะไรคุณไม่ได้เลย แล้วเขาก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะพูดไปคุณก็จะโกรธ คุณก็จะโมโห แล้วเขาก็ไม่รู้จะอธิบายคุณยังไง คือไม่ใช่ไม่รู้จะอธิบายยังไงหรอก คำอธิบายมันก็คงมีแหละ แต่ว่า ถ้าพูดออกไปคุณก็จะไม่พอใจ ซึ่งตัวเขาเองอะคำอธิบายของเขามันก็จะยังคลุมเครือ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเขาไม่รู้จะทำยังไง เนี่ยคำอธิบายของเขาก็คือทำได้แค่นี้ เพราะตัวเขายังไม่ได้คำตอบจริงๆอะค่ะ ยังไม่ได้คำตอบว่าเขาจะทำยังไง แล้วเขายังไม่อยากคิดด้วย ยังไม่อยากคิดอะไรมาก ยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรแบบไหน แล้วพอคิดแล้วมันปวดหัว มันหาทางออกไม่ได้ ก็เลยไม่คิดดีกว่า อยู่เฉยๆ แต่ทีนี้พออยู่เฉยๆ ไม่มีคำตอบให้คุณ คุณก็จะโกรธ ก็เลยอาจจะบางคนเขาอาจจะนิ่งไปเงียบไปหายไปไม่คุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ย กับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขารู้ว่าคนคนนี้มีคุณอยู่ หรือมาคบกับคุณแอบคบกับคุณ เขาก็อาจจะ ยื่นคำขาดหรือว่าอาจจะขอคำตอบจากคนคนนี้ ให้ตอบเขาเหมือนกันว่าจะเอายังไง จะทำยังไง จะจัดการกับปัญหานี้ยังไง ซึ่งเขาก็ยังไม่มีคำตอบให้ฝั่งนู้นเหมือนกัน คือคุณไม่ต้องกังวลว่าถ้าฝั่งคุณไม่มีคำตอบแล้วฝั่งนู้นมีคำตอบไหม ไม่มีเหมือนกัน ตอนนี้เขาไม่มีคำตอบให้ใครทั้งนั้น รอหน่อย รอเขาหน่อย ขอให้เขาตั้งสติอีกนิดนึง นี่คือเขาบอกคุณนะ เขาบอกคุณว่า เอาล่ะ เดี๋ยวขอให้เขามีเวลาอีกนิดนึง ขอเขาพักก่อน อย่าเพิ่งจี้เขามาก แล้วเดี๋ยวเขาขอไปคิด ขอไปทบทวน ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่ง มันจะมีคำตอบ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง แน่นอน เราคิดว่า เขาคิดว่า เขาอะ จะเลือก ใครคนใดคนหนึ่ง เขาจะไม่เก็บไว้ทั้งสองคนแน่นอน เขาจะไม่เก็บไว้ทั้งสองคนแน่นอน เขาจะเลือกคนที่ดีที่สุด คนที่ใช่ที่สุด คนที่ คู่ควรเหมาะสมที่สุด แล้วก็ไม่ต้องคาดเดาไป อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมาก เพราะว่าณตอนนี้ เขายังไม่รู้หรอก เขายังไม่รู้ว่าคนคนนั้นน่ะคือใคร ใครที่เป็นตัวจริง ใครที่เป็นคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆ มันเป็นอะไรที่ยังคาดการณ์ไม่ได้ เห็นไหม ตอนนี้ยังไงเขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าเพิ่งตีโพยตีพาย อย่าเพิ่งร้อนรน อย่าเพิ่งคิดมากไปไกล อย่าเพิ่งคิดว่าเขาจะเลือกฝั่งนั้น เพราะ 50-50 ค่ะ 50-50 ว่าเขาจะเลือกใคร อ่ะ ทีนี้ เราจะไม่ถามแล้วนะว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณ แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณอะรู้ละ แต่เราจะเปิดไพ่ดูว่าแนวโน้ม ขอดูแนวโน้มแล้วกันว่าคุณกับเขาอะ มันจะเป็นไปได้ไหมว่าเขาอะจะมาฝั่งคุณ เขาจะเลือกคุณ เขาจะทำยังไงกับคุณแนวโน้ม ตามนี้นะ น่าจะยากอะ น่าจะยากถ้าเขาจะมีคอมมิตเมนต์กับคุณอะนะคะ น่าจะยาก โอเค แต่มันยังไม่ได้หมดหวังนะ ต้องบอกอย่างนี้ คือเขาอะ แนวโน้ม มันเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกให้กับคุณมากกว่า เขามาทางคุณ ถ้าถามเรื่องความรู้สึกอะเหมือนเขาจะรักคุณมากกว่า และถ้าถามความต้องการ ความอยาก ความหวังของเขาอะมันมาทางคุณ คือ ถ้าถามว่าใจจริงๆ เขาอยากจะเลือกใคร เขาอยากจะเลือกคุณ เขาอยากจะเลือกคุณ แต่มันค่อนข้างยาก มันค่อนข้างยาก ค่อนข้างยาก แต่ก็ไม่ใช่ว่า 0% ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเลย น่าจะยังต้องรอลุ้นต่อไป ช่วงนี้ แนะนำว่า ให้คุณเนี่ย อยู่เฉยๆไป อย่าชวนทะเลาะนะคะอ่ะเปิดไพ่ดีกว่า ไพ่แนะนำอะไร เนี่ย The Sun ช่วงนี้ให้คุณแบบ มีความสุขสดใส อย่าทำตัวอึมครึมเศร้าหมองหม่นหมอง ทำตัวเองให้ร่าเริงนะคะ หรือถ้าคุณกับเขายังคุยกันอยู่ ยังมีการติดต่อกันอยู่ เวลาที่คุยกันก็อย่าไปชวนทะเลาะ ให้คุยแต่เรื่องดีๆ เรื่องสนุกๆ ให้ทำให้มันเป็นความสุขอะ ให้เวลาที่คุณคุยกับเขาหรือเจอเขาเนี่ย มันมีความสุข มันเป็นโมเมนต์ที่มีความสุข อย่าไปตั้งแง่ใส่เขา อย่าไปพูดจาไม่ดี อย่าพูดอะไรที่มันรุนแรงหรือทำร้ายจิตใจ นะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป ตามธรรมชาติ ตามเวลาที่มันควรจะเป็น ไม่ต้องไป control อะไรนะคะ ช่วงนี้คุณจะต้องมีสติให้มากๆนะ ใจเย็นให้มากๆนะ จะทำอะไร จะพูดอะไร คิดก่อนทำ คิดก่อนพูด แม้แต่การโพสต์อะไรต่างๆลงสื่อโซเชียลก็เหมือนกัน คิดให้ดีๆก่อน เช่นการโพสต์ด่า โพสต์ประชดประชัน โพสต์ตัดพ้อต่อว่า โพสต์อะไรเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ย ให้คิดก่อนว่าผลดีกับผลเสียอะไรมันมากกว่ากัน แต่จริงๆไม่แนะนำให้ทำไม่แนะนำให้โพสต์อะไรที่เป็นดราม่าค่ะ ถ้าจะโพสต์ก็โพสต์อะไรกลางๆ เช่นแบบอาหารขนม ถ่ายรูปไปเที่ยวนู่นนี่นั่น ทำอะไรที่มันเป็นความสุขอะ The Sun บอกว่าคุณต้องทำตัวให้มีความสุขนะคะ ปัญหาของคุณกับเขา ปัญหาความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ1ปี นับจากนี้ มันถึงจะแบบเคลียร์ได้ลงตัว การพูดคุยอะไรต่างๆ คุยให้เคลียร์ คุยให้ชัด แต่ให้ใช้คำพูดที่ดี อย่าชวนทะเลาะ อย่าใช้คำพูดหยาบคาย อย่าพยายามมีดราม่า มีปัญหากันนะคะ Trust that it will happen when the time is right ให้คุณมั่นใจ ให้คุณเชื่อใจว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสม ในเวลาที่ใช่ ถ้าเวลาที่ไม่ใช่ คุณไปเร่งอะไรยังไง มันก็ไม่ดี ยังไงมันก็ สมมุตินะ สมมุติว่าคุณกับเขามีเวลาที่มันจะได้ลงเอยกันอะ มีเวลาที่คุณกับเขาจะได้มีความสุขด้วยกันอะ ได้อยู่ด้วยกันแหละ แต่ถ้าเวลาตอนเนี้ย สมมุติตอนเนี้ยมันยังไม่ใช่ สมมุติกำหนดเวลามันอาจจะเป็น1ปีหรือ2ปีนับจากเนี้ย ที่ปัญหามันจะคลี่คลาย แล้วคุณกับเขาได้อยู่ด้วยกัน รักกันแบบมีความสุข happy ending แต่ตอนนี้ถ้าคุณใจร้อน คุณไปเร่งอะไรอย่างเงี้ย ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็คือไม่ดียังไง คุณกับเขาก็อาจจะทะเลาะกัน อาจจะต้องแยกกัน เหมือนเดิม ดีไม่ดี ดีไม่ดีมันอาจจะยืดเวลาที่คุณสองคนจะได้กลับมา reunion กันออกไปอีกก็ได้ Within a couple of weeks อันเนี้ยค่อนข้างเร็ว สำหรับบางคน ภายใน2สัปดาห์นี้นะคะ Within a couple of months ภายใน2เดือน ภายใน2สัปดาห์ ภายใน2เดือน อาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่าง หรือมี action อะไรบางอย่างจากคนคนนี้ หรือเขาอาจจะเริ่มคิดอะไรได้ เริ่มตัดสินใจอะไรได้ เริ่มเห็นช่องทางอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ใน2สัปดาห์ ใน2เดือน โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ